ผมฉัตรชัยชุมนุมประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสุรินทร์ครับ ว่ามารุมบองแต่ลูกไตรซิดก็เกิดวุฒิอาสาธนาคารสมอง จังหวัดสุรินทร์ปองไว้นะ
ក៏ត្រូវមានគួយមកកណាត់ស្រុក แล้วก็មានខ្មែរមកកណាត់ស្រុក
ผมเป็น ครูและก็เป็นศึกษานิเทศมาก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับ งานที่ผมทำก็คืองานที่เกี่ยวกับดำเนินรายการ วิทยุนะครับ ชื่อว่าเสียงคนสุรินทร์ และก็รายการร่วมคิดร่วมทำจากวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสุรินทร์และการดำเนินรายการของที่สุรินทร์นั้นเราใช้ภาษาถิ่นด้วย ที่สุรินทร์นั้นเป็นเขมรถิ่นไทยนะครับผมพูดภาษาเขมรได้ อันนี้ก็ทำให้ เข้าถึง วัฒนธรรมด้านภาษา โดยวุฒิอาสาคนอื่นมาร่วมดำเนินรายการด้วย
นะอวิชชาไทยอวิชชานะ
วิชา
คือความไม่รู้
ความไม่รู้เนี่ยมันได้เกิดโมเมนต์แจ้เตรียมด้วยนะ
เนื้อหาที่เราใช้ในการดำเนินรายการเราก็จะ ดูว่าที่สุรินทร์นั้นมีปัญหามีความต้องการในเรื่องอะไรบ้างเนื้อหานั้นนะครับ เช่น ในช่วงปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องของโรคติดต่อเรื่องโควิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เราก็พูดอยู่เสมอนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทาน หรือการดูแลร่วมมือกับรัฐบาลในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ นโยบายหรือแผนหรือยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเราก็จะเอานั้นเป็นตัวตั้งเป็นหลักในการที่จะสนทนาสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนสมกับที่ชื่อว่าเสียงคนสุรินทร์ร่วมคิดร่วมทำ จากวุฒิอาสาธนาคารสมองจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ให้เราได้พัฒนาความรู้เมื่อเกษียณอายุแล้วเนี่ยอย่าอยู่เฉยๆต้องมีการเคลื่อนไหวในด้านของร่างกาย ในด้านของสมอง ในด้านของภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยเราก็จะได้มีความสุขในการใช้ชีวิต